นักตกปลาครับผม นักตกปลามาแล้ว 4 โมงครับผม 4 โมงแลง แล้วครับเด้อ มาหาอยากหากินก็หาได้อยู่ นี่ผายใหญ่ยาวไปฮอดพุ้นละ ยาวไปฮอดหม่องเขาเจ้ายืนพุ้นละพุ้นนะครับ เซียนตกปลา เซียนตกปลาเพิ่นมาตีเบ็ดทางหน้าผาย หน้าผายก็มีปลาอยู่เด้ หม่องเพิ่นยืนตีน่ะ ผมเคยได้อยู่เด้ ผมเคยได้อยู่ ได้ตัวใหญ่อยู่เด้ ได้ตัวใหญ่อยู่หม่องเพิ่นตีพุ้นละพุ้น ตัวใหญ่อยู่ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปตีนี้ ได้มาดนอยู่เด้ ตัวใหญ่อยู่ ตัวหั้นก็ได้ มันกัดบ่ถืกเหยื่อผมอยู่หั่น เพราะเขาเจ้าไปตีดุ เพราะว่าเป็นปากอ่าวครับผม เป็นปากอ่าวเลย เป็นปากอ่าวเยอะ หม่องเพิ่นตีน่ะ รอไปใส่เฮา จอกไปนำจอกนี่แหล้วพี่น้องเฮา บ่มีหม่องมีรายการเด้ นอกจากสิยอกจอกนี่ ยอกไปนำจอกนำหยังซะก่อนเนาะ ดูมาเบิ่ง ผมจะยอกนี่ก่อนนี่ เอามุมนี้ละก่อน เพราะว่ามุมนี้มันเคยสวบอยู่เด้ ปุบปับปุบปับอยู่เด้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้